กิ่งฟ้าช่อนี้หรือมีคนปองกิ่งทองเจ้าทุ่งเปรียบไม้ยางยุงเจ้าทุ่งลอยหลงว้าวเพ้อมองอยากปองเอื้อมถอยแต่บุญพี่น้อยจึงพลอยระทมกิ่งฟ้าช่อนี้เจ้ามีราคาหากพี่จะคว้า พี่คงได้มาแต่เพียงลมลมได้แต่แหนมองยิ่งปองยิ่งจมอกตอกคือถมได้จมเพียงเงา
เอา พูดรู้ไปแล้วเดี๋ยว
จนปัญญาพี่แล้วกิ่งแก้วทูนหัวรักเจ้าประตู มัวเมา เพราะรักโง่งมหลงชมเพียงเจ้า จึงปวดใจร้าวอยู่ชั่วนิรันดร์กิ่งฟ้าเจ้าเอ๋ยเจ้าเลยไกลพี่ สิ้นกันเพียงนี้ บุญพี่ไม่มีพอเทียมทาน รักเจ้านั้นปานปลาหนึ่งชีวันแต่พรหมเท่านั้นกันรักเราเอ๋ย
อ่าปล่อย